โอเค มาแล้วนะครับ เรามา คุยกันเรื่องการ process ภาพก่อนที่จะส่ง เริ่มต้นจากการที่เราอัปโหลดรูปจาก Lightroom นะครับเข้ามา อย่างภาพนี้ผมก็จะ มาแต่งสีนิดนึง แล้วก็จะลบโลโก้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะทำให้มัน ดูสะอาดขึ้นก่อนที่เราจะส่งภาพ โอเค มาเริ่มกันเลยนะ โอเค เริ่มจากตรงนี้นะครับ เราจะลบก่อน ซูมเข้ามานะครับ กดบวก นะฮะ แล้วก็เลือกเครื่องมือ brush ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มา พอถ้าเกิดมันเป็น ตัววงกลมใหญ่แล้วก็มาเลือกใบไม้ลอลิง ตรงนี้ลดลงให้มันเล็กสุดเท่ากับขนาดของ วัตถุที่เราจะลบ ให้มัน balance กัน ค่อยๆทำนะครับใจเย็น เดี๋ยวนะ ไม่เอา เราจะลากมันไปทีเดียว ถ้าไม่สวยเราก็ทำใหม่ได้นะ โอเค โอเคไหม ก็ โอเคนะ ดูเนียนตาดี โอเค กลับมาเอามาทำตรงนี้บ้างครับ โอเค นี่มุมตรงนี้ก็ เพิ่มขนาดจะลืมนะครับบอยไม้ลอลิง เนี่ยมันก็จะเลือกพื้นที่ให้เราโดยอัตโนมัติแต่เราไม่เอาตรงนี้ มันดูไม่เนียน ผมจะเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย มันก็ยังไม่เนียนใช่ไหม ถ้าตรงนี้ไม่เนียนเลย เพราะอย่างนี้ ยังดูโอเคสักกว่า หรือจะเอาตรงหรือจะเอาประมาณไหนดี พยายามเลือกพื้นที่ให้มันดูแบบ ดูเนียนตาแล้วก็แบบทำทีเดียวให้มันจบนะครับ โอเคผมว่าตรงนี้ก็ ดูดีกว่านะ แล้วก็กดโอเคดัน แค่นี้ครับ คราวนี้เราก็จะมาดูเรื่องของสีสัน ความสะอาดของภาพนะครับ โอเค แล้วถ้าเกิด เรากดตัวนี้ฮะ กดตัวบลัดตัวนี้ เรามาดูข้างล่างนะครับ อันนี้คือ Visualize Spot ก็คือจะ ดูเรื่องฝุ่นนะครับ เนี่ยดูเรื่องฝุ่น ฝุ่นในภาพอย่างสายแลนพวกเนี้ย สาย landscape พวกนี้เขาจะต้องใช้ตัวนี้ โดยส่วนมากเลย มันเป็นการลบฝุ่นนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นฝุ่นไหมครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ฝุ่นนะ อาจจะเป็น flare ของแสงพระอาทิตย์ ถ้าเกิดเป็นฝุ่นจาก นู่นนี่นั่นก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค ในส่วนนี้เราก็ไม่ต้องลบ ไม่ต้องสนใจมัน จบไป โอเค แล้วเราจะมาดูเรื่องของ ปรับแต่งสีสันนะครับ ผมจะลดไฮไลท์ลงก่อน ลดไฮไลท์ลง ลด exposure ลง ให้มันเห็น detail เห็นรายละเอียดของแบบขึ้นมาเลยนะ เพิ่ม shadow หน่อยไหม ไม่ต้องดูละ ดูดีละ แล้วก็ ใส่สีเข้ามันให้มันดูแบบ ดูส้มๆ ให้มันดูแบบน่าสนใจขึ้นเนี่ยเพราะว่าเป็นแสงเย็นนะ เห็นไหม โอเค พอลากมาถึงจุดนี้นะครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่านี่ครับ เห็นไหมครับ คือมัน เป็นรอย มันเป็นฝุ่น แล้วก็ลบเนี่ย คลิกเลย คลิก คลิกเลยครับ ถ้าเกิดเราเห็นฝุ่นนะ ฝุ่นพวกนี้เราต้องลบนะครับ เนี่ยมันเป็นการทำภาพเบื้องต้นก่อนส่งนะ โอเค เรา ลบในสิ่งที่ส่วนที่เรามองเห็นไปแล้วเรียบร้อย คราวนี้เราก็มาดูเรื่องของขนาดภาพ แบบนี้โอเคไหม แต่ผมว่าเดี๋ยวผมขอดึงลงมาอีกนิดนึงให้มัน ว่าดูแน่นๆหน่อย นี่ไง โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ดูสวยขึ้นนะครับ กด Y เพื่อที่จะ เช็คภาพนะครับ before after กดตัว Y นะครับ โอเคไหม โอเคนะ โอเคครับ แค่นี้เอง ทำภาพก่อนส่ง ที่สำคัญนะครับ ลืมบอกเลย ตัวนี้ครับ detail detail คือมาลด noise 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 ผมใส่ประมาณ 40 ประมาณนี้44 42 43 แล้วซูมเข้ามาดูหน้าพระเอกหน่อย โอ้โห มีแสงไฟ คมปิด รายละเอียดภาพโอเคนะครับ โอเค แค่นี้ครับ จบ นี่คือการ edit ภาพ process ภาพก่อนส่งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปหน้าเดี๋ยวผมสอนใส่ keyword มาเข้ามาที่ library นะครับ แล้วก็ เราจะเลือก keyword มาฝังตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ภาพที่มันคล้ายๆกันเนี่ยใส่ตรงนี้ปุ๊บ มันก็พอ Export ออกไปเนี่ย มันก็จะฝังอยู่ในตัวภาพเราเลย ไปส่งได้ทุกเว็บนะครับ แต่ถ้าเกิดส่งที่ Adobe นะ มันจะไม่เรียงให้นะ ผมลองดูแล้ว มันไม่เรียง โอเค คลิปนี้ขอแค่นี้ครับผม